ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลอง เจ้าตัวปั้มโซลาร์เซลล์นะครับขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ ดูสภาพนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ตอนนี้เวลาห้าโมงนะครับประมาณ แผงที่ใช้เป็นแผง โมโนสามแผงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะต่อเพิ่มอีกแผงหนึ่งอยู่ เดี๋ยวลองเปิดใช้งานดูครับ ครับโวลต์ลอยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าโวลต์นะครับ เดี๋ยวโวลต์โหลดจะเหลือเท่าไหร่ ปั๊มเริ่มทำงานแล้วครับ อ่า อ่าโวลต์โหลดอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ ประมาณนี้ มอเตอร์วิ่งอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย รอบนะครับ แอมป์อยู่ที่สี่แอมป์นะครับตอนนี้ไม่มีแดดเท่าไหร่ วัตต์อยู่ที่สี่ร้อยวัตต์ ไปดูน้ำนะครับว่ามันออกเต็มท่อหรือไม่ อันนี้เป็น น้ำนะครับ เป็นปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ขนาดสองนิ้วนะครับ ดูน้ำครับ อันนี้ไม่มีแดดนะครับแล้วก็แผงยังไม่ต่อเพิ่มอีกแผงหนึ่ง ตอนนี้ใช้สามแผงอยู่สเปคมันจะใช้สี่แผงนะครับ น้ำออกเต็มอยู่ครับแต่ยังไม่โดดเท่าไหร่ โอเคครับขอบคุณครับ